เรารักษาทรัพย์อย่างไรก็รักษาใจตนอย่างนั้น คอยสังเกตมัน สติกับ อารมณ์ความรู้สึก ถ้าไม่มีสติมันก็ไปเกาะอารมณ์อารมณ์มันคือภพชาติพอไปยึดเข้า ความรู้สึกมันมีตัว มันไม่เป็นเพียงแต่รู้เฉยๆเป็นสักแต่ว่ารู้ มันมีตัวตนในความรู้สึกมีความรู้สึกว่าเป็นตัวเรา มันไม่ว่าแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกแห่งความยึดมั่นถือมั่นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดเป็นเราไปหมดทุกความรู้สึกเรารู้เราเห็นเราเจ็บเราป่วยเราเหนื่อยเราเมื่อยเอาเราเข้าไปใส่ ไว้ในความรู้สึกนั้นภาราหเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายเหมือนของหนักภาราหโรจะบุคโร บุคคลทั้งหลายก็มาแบกมหาเอาภาราดานังทุกขังโลเคผู้แบกภาระเป็นทุกข์ในโลกภาราทานังทุกขังโลเคภาระของหนักจิตไปยึดถือมันเป็นภาระ เพราะตัวจิตมันยึดถือตัวมันเองนะให้ความสำคัญว่าเป็นตัวเราตลอดเวลายืนมันก็หนักนั่งมันก็หนักนอนมันก็หนักทำอะไรมันหนักหมดหนักเพราะความยึดมั่นถือมั่น ระวังให้ดีนะระวังไอ้ตัวจิตมันจะหลอกให้เป็นกูเข้ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นแต่รู้รู้รู้ไม่เป็นตัวเรามันเป็นของของเราแยกสติกับจิตกับร่างกายออกจากกันมีจิตไม่ยึดถือจิตเป็นเรามีกายไม่ยึดถือกายเป็นเรา เราไม่ยึดมั่นถือมั่น สัพเพธัมมานารังพินิเวสยธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นสัพเพธัมมาอนัตตา อนัตตาเดี๋ยวพูดอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ยังไงให้เบาเบากายเบาใจอยู่ยังไงให้เบา ทำใจของเราให้เบาไม่หนักหน่วงถ่วงใจมัน มีสติกำกับระลึกอยู่ตลอดเวลาฝึกฝนสติอยู่ตลอดไม่ว่าจะเคลื่อนไหวจับอะไรความรู้สึกความคิดการรับรู้ตนตัวเนื้อหนัง เป็นสภาพสังขารคัดออกให้หมดเหลือแต่สติตัวเดียวเหลือแต่สติตัวเดียวที่คงอยู่อย่างยืนปัดออกหมด ระลึกปุ๊บปัดปั๊บปัดปั๊บปัดปั๊บทีนี้อดีตก็ตามอนาคตก็ตามไม่สำคัญมันหมายว่า ช่างมัน เดี๋ยวก็ผ่านไปเอารับผ่อนไป